รถที่ออปชั่นเกินราคาหลังคาสลูปนะครับเบาะแถวสามที่แบบปรับไฟฟ้าประหยัดประมาณ เก้าแสนกว่าบาท เป็นตัว สองจุดศูนย์ Titanium Plus ปี สิบเก้า แล้วจดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะไมเนเชนเรียบร้อยจะได้กระโบกใส่ให้ใหม่นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ สเกิร์ตหน้าหลังขนาดใหญ่ของตัววิกเตอร์แท้นะครับที่มีความหล่อลงตัวมากนะครับ เซ็นเซอร์เขามีมาให้ด้านหน้าถึง หก จุดนะครับ ถ้า ยี่สิบเอ็ด ผมว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่านะครับ ไม่เหมาะละครับ เบิกใหม่ไปเลยอ่าเป็นลายนะครับ คนปีนเขาเอเวอเรสต์แบบนี้นะครับ แอล อี ดี นะครับ เขียนคำว่าเอเวอเรสต์จะเป็นสีขาวนะครับ และเวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงสดใสให้ด้วยนะครับอ่าเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ ถือว่าได้ สิบ จุดเลยนะแปลกใจที่ป้ายแดงเขาแพงนะล้านหกกว่านะครับเบาะนะครับเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าแจ๋วมากให้มาถึง สิบ speed นะครับจอกลางดีกว่านะครับเฟี้ยวมากนะครับเครื่องเสียงนะครับระบบปรับอากาศนะครับระบบนำทางมาอยู่ที่เดียวหมดเลยนะวิ่งมาแค่เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเท่านั้นนะเป็นไมล์แท้ๆนะไม่มีการกลับไม่มีการกอถือว่ายังไม่เยอะนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าสมัยก่อนเนี่ยตัวท็อปต้อง สองพันสองร้อย เอ้ย สามพันสองร้อย ใช่ไหมซีซีเยอะค่อนข้างกินน้ำมันต่อภาษีก็แพงด้วยนะครับวันนี้เหลือแค่ สองพัน แล้วนะครับเดิมๆนะแบบนี้นะครับคานหน้าคานกลางนะครับหรือจะเป็นนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบแบบนี้นะครับประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับยังรับประกันเกียร์อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับมีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน